นั่นน่ะโอ้ยเจ้าดอกไม้พวกนี้โตเต็มที่แล้วสินะพรุ่งนี้ฉันจะเก็บมันดีกว่า เอ๊ะโอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้ว่าได้ยินอยู่นี่นะเอ๊ะหรือว่าฉันจะหูฝาดไปมั้งไอ้ ช่างเหอะ พวกนี้เอาใส่ใจกันสีอะไรดีนะ เอ๊ะเงาใครอ่ะ เฮ้ยนี่ใครกันเนี่ย
<laughs> ได้มาแล้ว หัวใจของ NJ หัวใจชนิดพิเศษในโลกใบนี้มีแค่ไม่กี่อัน
เอาละครับก่อนไปรับชมการ์ตูนฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกดเลยกดเลย
โอ้ยชิกกี้นี่นายมาพูดอะไรตรงนี้ล่ะเนี่ย
อะเด้
ที่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะ
เอาก็เห็นมันเป็นรูสี่เหลี่ยมก็นึกว่าหน้าจอของคนดูไม่ใช่หรอ
ก็ไม่ใช่นะสิช่างเถอะ
รูโบเลย
ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะทุกคนตรงนี้ตรงนี้ตรงหัวใจฉันเลยกดไลค์กดไลค์
ฝากกดด้วยนะครับทุกคน
ฮ่า
NJ ฉันมาหาแล้วตื่นหรือยังนะเอ๊ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอมานอนอะไรหน้าบ้านเนี่ย NJ เธอโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวนะโอ้ยมีรูตรงอกเบลเลอร์เลยแย่ละสินี่ฉันตาฝาดหรือเปล่าไม่ใช่นี่มันรูโบเบลเลอร์เลยนี่นะเอาละก่อนอื่นต้องพาไปหาคุณลุงพ่อมดก่อนไปแล้ว NJ ไปแล้ว โอ้ย NJ น่าสงสารชะมัดรูโบกลางอกเลยทำใจดีๆไว้นะคุณลุงพ่อมดครับช่วยทีครับไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอ้แย่ละสิ สุดท้ายแล้วก็มีคนรู้ความจริงสินะ หัวใจของเอ็นเจเป็นหัวใจพิเศษที่หายากที่สุดในโลก เป็นความลับทางราชการเลยนะ มีใครบางคนขโมยหัวใจของเอ็นเจไป
โอ้ยอย่างนี้เองสินะโอ้ยคุณลุงพ่อมดครับช่วย NJ ทีครับ
โอ้โหได้เลยอ๋อตอนนี้ยังพอจะมีเวลาช่วยได้อยู่ ฉันสามารถทำให้ NJ ฟื้นคืนมาได้ แต่ว่าเธอจะต้องไปเอาหัวใจของ NJ มา และเอากลับมาใส่ที่เดิมให้ทันก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ไม่งั้น NJ จะตายตลอดไป
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็แย่นะสิแต่ยังไงตอนนี้ช่วยปลุก NJ ขึ้นมาก่อนเถอะครับ
เออได้เลยชิคกี้ ลงไปเอาน้ำยาข้างล่างมาให้ลุงหน่อยแล้ว
ได้เลยครับคุณลุงพ่อมดแป๊บนึงนะครับโอ้ยโอ้ยน้ำยาอันนี้สินะอันนี้สินะอันนี้ใช่ไหมครับคุณลุงนี่อะ
โอ้ยอย่าทำแตกสิโว้ยมีอยู่ไม่กี่ขวดเอง
โอ้ยโทษทีครับอะไรอันนี้ใช่ไหมงั้นผมปาเลยนะ NJ ตื่นขึ้นมาเร็ว ตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นเซ่ตื่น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  NJ ตื่นได้แล้ว NJ
เสียงดังอะไรเนี่ยโอ้ยฉันตื่นแล้ว
เฮ้ยโล่งอกไปที
โอ้ยอะไรกันเลยเนี่ยเมื่อกี้ฉันยังฝันว่าฉันกำลังไปสู่สวรรค์อยู่เลยอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปสวรรค์สิแต่ว่านะ
อะไรเล่า
โอ้โหมองเห็นทะลุถึงดวงตาเธอมีรูอยู่ตรงกลางแต่เธอยังสามารถขยับได้อะ
โบอะไรน่ะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมมันโบอย่างเงี้ย หัวใจฉันหาย ไปไหนอ่ะ
ก็เธอโดนขโมยหัวใจอะสิ
แล้วทำยังไงอ่ะ
เอ็นเจเราต้องไปกันแล้วเดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟังระหว่างทางนะว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันล่ะเนี่ย
เอานะ
โอ้ยช่างมันเถอะรีบๆไปก็พอแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยหัวใจฉัน โบเลยอ่ะว่าแต่มาที่บ้านฉันทำไมหรอทำไมเราไม่รีบเดินทางล่ะ
เอาก็ก่อนอื่นเราก็ต้องหาเบาะแสก่อนนะสิว่าเราจะต้องไปที่ไหน
โอ้ยงั้นเหรอ
คนที่มาขโมยหัวใจเธอไปน่ะจะต้องทิ้งเบาะแสอะไรไว้แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาที่นี่
เอางั้นก็ได้มาเดี๋ยวฉันช่วย อยู่ไหนนะ มันจะมีเหรอเบาะแสแถวนี้เนี่ย
เอาละครับทุกคนเราจะไม่บอก NJ นะครับว่า NJ มีเวลาถึงแค่ก่อนพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้นพวกเราจะต้องช่วย NJ เอาหัวใจกลับมาใส่ให้ได้
ไม่เห็นจะมีเลยอะชิกกี้มันจะมีแน่เหรอ แต่ที่แน่ๆฉันจำได้แวบๆนะก่อนที่ฉันจะสลบไปอะฉันว่าเจ้าคนร้ายนั่นน่ะหน้าตาเหมือนหมามากเลยนะ
อย่างนั้นเหรอ
จริงๆนะ ลองคุยตรงนี้ดู
อ๋อ
เฮ้ยนั่นไงชิกกี้มันมีกระดาษบางอย่างตกอยู่ตรงนี้ด้วยฮะฉันดูแล้วน่าจะเป็นแผนที่นะ
เอ๊ะแผนที่อย่างนั้นเหรอ
มันเหมือนจะบอกทิศทางอยู่นะ
เจ๋งเลย
หอยไม่ยากแฮะไม่ได้ซับซ้อนด้วยเอ๊ะว่าแต่ทำไมมันเหมือนอยู่ในโรงพยาบาลยังไงก็ไม่รู้อะ
เอ๊ะเอาละยังไงก็ตามเรารีบไปกันเถอะ
โอเค
และต้องรีบมากๆด้วย
เข้าใจแล้วก็หัวใจฉันหายนี่นามันก็ต้องรีบนะสิ
ใช่แล้วแหละเอาแหละไปกันเถอะเอ็นเจ
งั้นก็ลุยกันเลยฮะมาทางนี้ทางนี้เลย
หวังว่าเราจะเอาหัวใจ NJ กลับคืนมาทันนะครับทุกคนเอาแหละไปกันเลย
เอ้ยมันบอกว่ามาทางนี้นี่นะ เอ้ย งงชะมัดเลยอ่ะ
เป็นไงเจอไหม
มันจะใช่เหรอทำไมถึงอยู่แถวโรงพยาบาลได้ล่ะไม่น่าเป็นไปได้นี่นะทางนี้เลยชิกกี้ทางนี้ เนี่ยในแผนที่เนี่ยมันบอกว่าตรงจุดแดงๆน่ะมันคือแลบลับนะสิ
ไหนตรงไหนอะ
ดู
แลบลับแดงๆ
เห็นไหมมันเขียนว่าแลบวิจัยลับตรงจุดสีแดง
ถ้าสีแดงฉันก็เห็นแค่รถคันเนี้ยเอ็นเจนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแดงแล้วอะ
ไอ้ฉันดูแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเลยมันก็แค่รถธรรมดาเอ๊ะหรือว่ามันจะอยู่ใต้รถกันนะ
ใต้รถเหรอ
ต้องสำรวจมากกว่านี้แล้วไหนโอ้ยชิกกี้เดี๋ยวนะแปลกๆแฮะ
อะไรเหรอ
ฮึบไอ้รีบมาดูสิ
ไหนมีอะไร
นี่ไงนี่ไง
กระจกรถ
นายเห็นหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยฉันว่าใช่แล้วล่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะในรถมีห้องด้วย
นั่นมันอะไรกันล่ะเนี่ย
นี่มันไม่ใช่รถแล้ว
แถมมีบันไดอยู่ตรงนี้ด้วย
บันไดเหรอ
พังมันเลยละกัน เฮ้
เฮ้ย
ใช่ด้วยแฮะ ฉันว่าที่นี่แหละชิกกี้ที่นี่แหละแลบลับนะ
นั่นสินะ
ให้นายช่วยดูซ้ายขวาหน่อยสิเดี๋ยวเขาหาว่าเราขโมยรถนะ
ก็เหมือนอยู่นะ
งั้นเดี๋ยวฉันนำเอง
โอเคไปกันเลยเอ็นเจ
เฮ้ยสูงเหมือนกันเนี่ยฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะที่นี่มันแปลกชะมัดเลย
โอ้ยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
ทองกับ emerald อย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้ฉันฟันธง 100% เลยนะว่าที่นี่แหละแลบวิจัยลับที่เขียนอยู่ในแผนที่อะ เจ้าคนร้ายนั่นต้องอยู่ที่นี่แน่ๆเอ้ยเอ้ยสูงจังเลยอ่ะเอ้ยฉันกลัวความสูงอยู่นะ
เอ๊ะตรงนี้มีหลุมอะไรด้วย ว่าแต่เราจะลงไปข้างล่างยังไงล่ะ
ฉันไม่รู้เลยเนี่ยว่าต้องโดดไปยังไงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
ฮะ
ตรงนั้นมันมีบล็อกสลามอยู่ NJ ข้างล่างนั่น
ไหนอ่ะใช่เหรอฉันสายตาสั้นนะมองไม่เห็นหรอกเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะลองลงไปดูเอง
แต่ว่าเธอจะต้องระวังและค่อยๆลงไปให้ตรงกับบล็อกสลามนะ
ฮ่าฮ่าสบายมากหายห่วงมาเดี๋ยวฉันลงเองฮึบเอ้ยเอ้ยปอดแหกเฉยเลยชิกกี้ฉันไม่กล้าลงอ่ะ
หายซะงั้น
ไปแล้วนะแม่จ๋า
ระวังตัวด้วยนะเอ็นเจ
ฉันลูดไปอยู่ยังไหวอยู่
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะตามไปเดี๋ยวนี้แหละรอแป๊บหนึ่งนะฮึบไอ้ต้องค่อยๆลูดกำแพงลงไปเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้ยค่อยๆลูดค่อยๆลูดรอแป๊บหนึ่งนะเอ็นเจ ถึงแล้วปลอดภัยแล้ว
โอ้ยปลอดภัยแล้ว
แต่ข้างหลังเธอนั่นดูไม่ปลอดภัยเลยนะเอ็นเจ
โอ้ my god ลาวาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยพวกนั้นมันพวกเบลสนี่นะ
ไม่เอาอะชิคกี้ฉันไม่อยากไปอะตอนนี้ฉันไม่มีหัวใจซะด้วยรู้สึกอ่อนแออ่อนแอโอ้ยเปราะบางนายนำเลยชิคกี้
หายซะงั้นโอเคเดี๋ยวฉันนำเองก็ได้
แจ๋ว
ดูเหมือนว่าเราจะต้องวิ่งผ่าตรงกลางไปแล้วไม่ให้โดนไอ้เจ้าเบลสพวกนี้ยิงสินะ
สู้ๆนะชิคกี้เป็นกำลังใจ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะลองวิ่งไปก่อนแล้วกันเอ็นเจ
จัดไป
จะต้องวิ่งไปด้วยความเร็วสูงย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบเฮ้ยเฮ้ย The Matrix เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยรอดแล้วรอดแล้วไม่อยากจะเชื่อ
โอ้ยชิคกี้ระวังนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเธอมาได้ไงอะ
ฮะ เอาแล้วทำไมจะต้องเดินตรงกลางด้วยแล้วก็มันมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้นี่นะ
เอ๊ะจริงด้วย
โธ่เอ๋ยชิคกี้นายนี่ก็จอกชะมัดเลยเนี่ย
โธ่เอ้ยว่าแต่ใครกันนะที่เป็นคนสร้างที่นี่ขึ้นมาเนี่ยและนอกจากนั้นยังเอาเจ้าพวกเบลสมาจากนรกได้อีกนี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะฉันว่า
นั่นนะสิเจ้าคนที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยอ่ะ
คนที่ขโมยหัวใจเธอไป
เฮ้ย
เอาแหละไปกันต่อดีกว่าเอ็นเจ
โอ้โหชิคกี้ดูนี่สิประตูอย่างใหญ่เลยเข้ามาแล้ว
โอเค
เว้ยชิคกี้
เอ๊ะ
อะไรดำๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮ่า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 ถ้าพวกเธออยากได้หัวใจของ NJ คืนไปล่ะก็ผ่านลูกสมุนมนุษย์ตัดแปลงของฉันให้ได้ก่อนซิฮ่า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 
นี่ชิคกี้เขาพูดว่าอะไรงั้นหรอนายได้ยินไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันฉันไม่ได้ยินน่ะ
นั่นน่ะสิพูดดังๆหน่อย
ถ้าอยากได้หัวใจ NJ คืนไปแล้วก็ผ่านลูกสมุนของฉันให้ได้ก่อนซิฮ่าฮ่า
ฉันว่าเขาน่าจะพูดประมาณแบบว่าบทตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ย เจ้านี่แหละตัวร้ายชัวร์เลย
นั่นสินะ
ว่าตรงนั้นชิกกี้มีประตูอยู่ตรงนั้นด้วย
เฮ้ยน่าจะเป็นทางขึ้นไปข้างบนนะ
ฉันว่าพวกเราเข้าประตูทางนั้นแล้วไปจัดการมันกันเลยเหรอ
โอเคลุยเลย
เฮ้ยมีตัวอะไรโผล่มาด้วยอะชิกกี้
เฮ้ยระวังเอ็นเจ
ไอ้เจ้าตัวบอสตัวนั้นมันเสกมนต์มาเฮ้ยระวัง
ย่าละสิมาถึงตรงนี้เราคงต้องสู้แล้ว
เฮ้ยเจ้าพวกนี้มันพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้อะเฮ้ยมาเดี๋ยวฉันจะช่วยสู้เหรอ
จัดการมันเลยย่า
นี่นะนี่นะ
ย่า
อย่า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 
ย่า เยอะชะมัด
เฮ้ยฟังไปฟังมาแล้วเสียงมันไม่เนียนเลยอะ
หรือว่ามันคือมินเนี่ยนกันนะ
เฮ้ยมาชิกกี้ไปลุยบอสกันเลย
เอาแหละทางสะดวกเข้าไปจัดการบอสเลย
ฉันมาแล้วอย่า
ย่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ ย ฉันเข้าใกล้มันไม่ได้เลยอะฉันต้องเปลี่ยนอาวุธแล้ว
เดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลาไว้ให้ย่าย่าย่าเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่นะ อย่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เจ้าตัวลูกน้องมันกำลังฮิวให้หัวหน้าของพวกมันเดี๋ยวฉันจัดการพวกลูกน้องให้
เข้าใจแล้ว
ลุยเลย
อย่านี่นะนี่นะ
ย่า
เฮ้ยเจ้าพวกตัวเล็กนั่นมันหิวใหญ่เลยอะ
นี่แน่ย่า
เอ้ยนี่นะเอ้ยอย่าเอ้ยชิกกี้นี่นะ
เอ็นเจระวัง
โอ๊ยโอ๊ยร้อนร้อนร้อนโอ๊ย
เอ็นเจเธอโอเคหรือเปล่า
เฮ้ยโอเคโอเคเรียบร้อยแล้ว
ชนะแล้ว
เจ้าบอสดีโหดชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยหน่อยแน่ แพ้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าเด็กสองคนนี้มันร้ายกาจเกินไปแล้วเฮ้ยไม่มีเวลาเอาหัวใจไปแล้วซะด้วย ต้องรีบไปแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะนะเจ้าพวกเด็กๆนี่เฮ้ยไปแล้วหนีดีกว่า
เอาเฮ้ยชิกกี้มันหนีไปแล้วรีบตามมันกันเลยฮะเฮ้ยอย่าหนีนะ
ไปเร็วเอ็นเจ อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้
หน่อยนะ
ไอ
เฮ้ยเฮ้ยอึ๊บเอ้ยขานั้นสั้นซะอีกเอ้ยเดี๋ยวมันจะหนีไปได้ซะก่อนอึ๊บเอ้ยอึ๊บ
้ ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วเร็วเข้า
ไหนไหนไหน
ห้องนี้หรือเปล่า
เฮ้ยไม่อยู่แล้วอะชิกกี้ทำไงดีล่ะเนี่ย
ว่าแต่นี่มันคือกล่องอะไรเปิดดูซิเอ็นเจ
เฮ้ยเอางั้นเหรอเปิดก็เปิด
อ๋อหรือว่านี่คือ
อ๋อเฮ้ยนี่มันหัวใจฉันนี่นะ
เฮ้จริงเหรอ
แจ๋วเลยฮ่าฮ่าได้มาแล้ว
เยี่ยมเลย
เอาละได้หัวใจมาแล้วตามเจ้านั่นไปเลยฮะชิกกี้ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเอ็นเจ
ฮะ
ฉันว่าเรารีบกลับไปเอาหัวใจของเธอใส่กลับเข้าที่เดิมก่อนดีกว่านะ
ไม่เห็นจะต้องรีบขนาดนั้นเลยอะชิกกี้คนร้ายอยู่ข้างหน้านั่นเองนะ
ไม่ได้สิไม่มีเวลาแล้วเราต้องรีบเอาหัวใจของเธอก่อนรูโบขนาดนี้ยังจะไปวิ่งตามมันอีกเหรอ
เฮ้ยนายพูดมาก็มีเหตุผลนะเอางั้นก็ได้เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะนะ กลับกันเถอะเซ็ง
หวายจะให้ไปได้ยังไงล่ะพระอาทิตย์ตกดินก็คือหมดเวลาแล้วรีบไปกันเถอะเอ็นเจ
เฮ้ยเข้าใจแล้วนะ
เร็วกว่านี้เอ็นเจไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยจะถึงอยู่แล้วไม่เห็นต้องรีบเลย
เถอะน่า
อะไรกันล่ะเนี่ย
เร็วเข้าพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้วิ่งเข้าไป
เฮ้ยฉันรีบอยู่รีบอยู่
คุณลุงพ่อมดครับมาแล้ว
โอ้โหมาสักทีนะฉันก็ลุ้นเหลือเกิน
ฮะโอเคโอเคเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยทั้งสองคนเป็นอะไรเนี่ย
ส่งหัวใจไปเอ็นเจ โยนไปเลย
เอาละเอ็นเจรีบนอนลงกับพื้นเร็วเข้าเร็วเข้า
อ่ะนอน
นอนลงเร็วเอ็นเจนอนเลยนอนเลย
โอเค นอนโอเค ฮึบเรียบร้อย
เอาละชิกกี้รีบลงไปเอาขวดน้ำยาข้างล่างมาเอามาให้หมดเลยนะ
ได้เลยครับได้เลยโอเคเอามาแล้วเอามาแล้วเอาไงต่อครับคุณลุง
เอาละท่องนะโมสามจบแล้วก็ปาใส่เอ็นเจได้เลยชิกกี้
เอ๊ะโอเคนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บนะ
เป็นไงบ้าง
โอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยรูโบ ไม่มีรูโบที่หัวใจแล้ว
เจ๋งเลยถือว่าสำเร็จสินะ
หายค่อยยังชั่วขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาชิกกี้ไม่ได้บอกอย่างนั้นเหรอเรื่องเวลาจำกัดนะ
หาบอกอะไรของคุณลุงอะหาชิกกี้บอกอะไรงั้นเหรอ
<laughs> ฉันไม่ได้บอกเธอน่ะว่าถ้าเธอขาดหัวใจจนถึงพระอาทิตย์ตกดินน่ะเธอจะตายอะเซ่
หา ว่าไงนะแล้วนายไม่ได้บอกฉันเลยเนี่ยนะเฮ้ยแล้วฉันก็ชิวมาตั้งนานชิกกี้หน่อยแน่นี่นายดันมาปิดเรื่องสำคัญกับฉันซะได้นะ
ก็ใช่อะเซ่ ฉันหวังดีนะ
เฮ้ยมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะชิกกี้
ฉันไม่อยากให้เธอเครียดนะเขาจะขอโทษนะ
ลืมเช็คชื่อไปเลยมาเช็คชื่อกันหน่อยพิมพ์หัวใจถ้าดูจบแล้วเฮ้ย